คนเดิม
เป็นคู่ขัดแย้งเรื่องตลาดลาวไหมหรือว่ายังไง
ผมไม่ได้ไปขัดแย้งอะไรกับเขานะ เขานะมาสร้างปัญหาให้กับพวกเรานะ ผมเคยเคยเคยร้องไปมีชื่อมีนามสกุลมีอะไรไปเยอะนะไม่ใช่ว่าพูดเปล่า
สร้างปัญหาเรื่องไหนบ้าง คือที่ร้องไปเกี่ยวกับตลาดลาวไหมหรือว่ายังไง
เออ ก็ใช่ใช่
เกี่ยวกับตลาดลาวนี่
อ่าก็ปัญหาอย่างที่เห็นเนี่ยแหละ ก็พอเปิดตลาดใหม่มาสามพฤศจิกาหกห้า ก็เมื่อก่อนเขาก็ถือปฏิบัติเหมือนอย่างสมัยผู้ว่าสยามมา เขาก็แยกสินค้ากันน่ะ พอถึงเวลาปุ๊บกูก็เปลี่ยน เปลี่ยนทันทีเอาไปปนกันอย่างที่เราเป็นประจักษ์ถึงทุกวันเนี่ย
แต่แต่ก่อนน่ะตลาดลาวเขาขึ้นตรง ตรงหน้าที่ที่ไปเช่าเลยใช่ไหม เขาตรงนั้นก็ขึ้นสินค้าแต่คนก็มาขึ้นตรงนี้
ขึ้นสินค้าคนขึ้นทางนี้ครับนี่นี่นี่คือข้อเท็จจริงเป็นอย่างนั้นรูปเก่าๆก็มีผมก็เคยส่งไปให้ดูไม่ใช่ผมไปร้องอะไรจนเกิน หรือว่าเป็นไปเมคเรื่องไม่ใช่ ผมพูดจนในข้อเท็จจริงทั้งนั้น อ่า
และ คนที่เป็นคู่ขัดแย้งของพี่ก็คือ ที่เป็นอดีตตำรวจใช่ไหมหรือว่ายังไง
เออนั้นผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน ถ้าก็ลองไปหาดูในข้อมูลนะ
แล้วในใจลึกๆพี่คิดว่า มีไหมเกี่ยวกับนี้ไหม
ผมไม่ใช่เป็นคนมี connection ไม่ได้มีพรรคพวกอะไรมีแต่ มีแต่ กลุ่มมาเฟียนะเขามี connection เขามีพรรคพวก เขาติดต่อเขารู้จักนายนั่นนายนี่เขาถึงกันหมดมันก็พูดยากไอ้ผมมัน ประชาชนธรรมดาอย่างที่เห็น อย่างที่ท่านเห็นสภาพเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นผมไม่ใช่เป็นอย่างอื่น
แล้ว แล้วในความคิดพี่ เอ่อมีมาเฟียตลาดลาวจริงใช่ไหม
ถามว่ามีมาเฟียตลาดลาวจริงไหม ผมอยากถามย้อนกลับพวกท่านจังเลยท่านเป็นเจ้าหน้าที่ท่านไม่เห็นอะไรบ้างเลยอะ ใช่ไหม มีการตั้งโต๊ะเก็บเงินมี ท่านสมหมายมาจากกรมจัดการนั่นเรียกอะไรอ่ะ เออผมถามท่านกลับ นั่นเรียกอะไร แล้วเมื่อก่อนมีคดีอะไรบ้างทำไมเราไม่เอาเรื่องเก่ามาพูดบ้างมาให้เห็นภาพล้อที่มาที่ไปบ้างอะทำไมคุณจะพูดแต่ปัจจุบันแล้วคุณก็อันอื่นก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ปัจจุบันนี้ก็เห็นปกติดีนี่คุณพูดแต่อย่างนี้ไง มันก็เลยยากที่จะพูดกันนะ
แล้วตรงตรงที่พี่เช่าน่ะพี่เช่าทำอะไรเหรอ
ก็ทำที่จอดรถไง
ทำที่จอดรถ
ครับผม
แล้วก็วางสินค้าได้ไหมพี่
ครับก็มีวางสินค้าเขาพวกก็มาขายก็ขายกัน
อืม
ครับ
ของพี่จะวางริมถนนใช่ไหมถ้าวางสินค้า
ไม่ใช่ก็ริมที่ผมนั่นแหละ
อ๋อ
ก็ในที่ผมไง แต่ขณะเดียวกันกลุ่มเสียผลประโยชน์นั่นแหละคือเสียผลประโยชน์แล้วมาเฟียเขาไม่ชอบเขาไม่ต้องการเขาต้องการให้กลายเป็นแดนสนธยาที่มืดดำอย่างนี้อยู่เหมือนอย่างที่เราเห็นเนี่ยอะไรยุ่งยุ่งยากยากมั่วมั่ว ขึ้นก็ไม่ขึ้นตรงเวลาขึ้นแม่งก็ตีสองตีสามใกล้ขึ้นมาละอ่าแต่ถึงเวลาถ้าของเถื่อนขึ้นมาหนีภาษียงยาขึ้นมามันจะเอามาป้ายมาตั้งโชว์เราเลยผมถามหน่อย อ่า คุณคิดดูขนาดไอ้ที่เราเห็นเห็นนี่ก็ยังขึ้นมาครึ่งครึ่งแล้วไอ้ที่ไม่เห็นที่มันเป็นผลประโยชน์หนักๆเขาจะไม่ทำกันเหรอทำไมอันนั้นคุณไม่ไปจับจ้องมาคุณไม่ไปดูอ่ะ ผมทำมาหากินไม่ใช่ผมจะเอาเวลาว่างไปนั่ง
อืม
ถูกไหมซอกแซกไปนั่งเฝ้าไปนั่งนู่นนี่นั่นทุกสิ่งทุกอย่างนะมันเกิดจากคนเจ้าหน้าที่ ที่เขาคนเห็นความอึดอัดไม่ได้ก็มาพูดให้ฟังมาคุยให้ฟังเพราะเขาเห็นเรานี่เป็นตัวตึงพูดง่ายเราสู้มาตลอดเขาก็เอาข้อมูลมาให้เราเนี่ยแหละเราก็เลยถึงได้
พี่สู้มากี่ปีแล้วเนี่ย
ตั้งแต่ปีหกหนึ่ง หกหนึ่งหกสองหกหนึ่งอ่ะมาดูก็ไม่มีอะไรสักอย่างราบรื่นหมดผักชีโรยหน้า
อืม
ถูกไหมอ่ะพอกลับไปปุ๊บกูตั้งโต๊ะเก็บเงินห้าสิบบาทนั่นแหละผมถามทันทีว่ารัฐความหน่วยงานความมั่นคงคุณเห็นอะไรมั่งและไอ้คนที่ไปพูดเนี่ย ถามไปที่พูดกลายกลายกลายเป็นว่าไอ้นี่ไม่ดี
อืม
มันไม่ดีเกิดจากอะไรล่ะเกิดจากใครล่ะผมถามหน่อย
อืม
อ่า ผมถึงว่าบางทีผมโอ้โหอยากท้าดีเบตมั่งออกโหนกระแสเลยสิเอามาคุยกันสิเอามามาพูดกันที่ทุกเรื่องทุกเรื่องทุกเรื่องดูสิ
เกี่ยวกับตลาดลาวเนี่ยนะ
อ่า
อืม
ลองมาพูดสิล่ะมึงใครจะมาเถียงกับผมนะไม่ใช่ว่าผมมาอวดเก่งนะก็ผมไป ถูกเอาไปอบรมถูกไปให้ความรู้เรื่องกฎหมายถูกไปรู้เรื่องระเบียบแล้วผมถึงเข้าใจอ๋อมันเป็นอย่างนี้ ทีแรกผมก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกันแหละ ว่าจะต้องมาเสียภาษีอะไรวุ่นวายแต่ขณะเดียวกันที่รัฐเก็บนะมันน้อยนิด
เกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วพี่ ยังทำต่อไหมหรือว่ายังไง
ก็ทำต่อครับ
ทำต่อก็
ถ้าตายก็ให้มันรู้ไปผมก็ยอม
เออ
ก็ให้โลกมันรู้ไป
ไม่ได้กลัวเลยนะ
ก่อนตายผมก็ก็ต้องเอาข้อมูลส่งไปตามที่ที่ผมคิดว่าถ้าการตายของผมมันเกิดประโยชน์กับบ้านกับเมืองผมก็ยอมตายแหละ
อืม
อ่าผมไม่จะทำ
ยอมตาย
ไม่จะทำยังไงล่ะผมถามดิ
เพื่อที่จะให้มัน
ถ้าถ้าความยุติธรรมแค่นี้หน่วยงานช่วยเหลืออะไรผมไม่ได้แล้วผมจะไปพึ่งพาอาศัยใครได้ผมถามในที่บ้านเมืองเนี้ย
ถูกต้องทุกอย่าง
ถามว่ากลัวไหมก็มีกลัวนะ
กลัวสิ
คือคือต่อหน้าน่ะผมไม่กลัวหรอกผมกลัวเล่นลับหลังอย่างนี้
ตายยังไม่ได้
อืม
รับหลังอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ตอนนี้ก็ยังกลัวเหมือนเดิมไหมหรือว่า
ก็ยังระแวงระแวงอยู่
ระแวงอยู่
ถ้าถามว่ากลัวจนขนาดหัวหดตีนขาดไม่ไม่ถึงขนาดนั้น
อืม
ผมก็เป็นศิษย์มีครูบาอาจารย์ผมก็ถือว่าถ้าถึงคราวตายก็ต้องตาย
อืม
อ่าผม
แต่ถามว่ากลัวไหมก็ไม่กลัว
ก็ก็ไม่ถึงขนาดว่าไม่กลัวนะไม่ว่าไม่เฮียนี่มันคุยเหลือเกิน
กลัวอยู่
มันคุยเหลือเกินเอามึงซะอะไรเงี้ย